สวัสดีค่ะ นุสรินทร์ บุญกองรัตน์ค่ะ นักเรียนสุขภาพยิ้มรุ่นที่ 1 ค่ะ สามเหลี่ยมสุขภาพปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดค่ะ สุขภาพที่ดีเริ่มจากตัวเราเองนะคะ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินไม่ว่าจะทานโปรตีนที่ดีและไขมันดี ลดแป้งและน้ำตาลให้น้อยที่สุด ทานอาหารตามหลักโภชนาการเพื่อให้ร่างกายรับสารอาหารที่เพียงพอ ไม่มากและไม่น้อยเกินไป ตามความเหมาะสมในแต่ละบุคคลนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานอาหารไม่ครบหรือทานมากเกินไปค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราปรับเปลี่ยนระบบภูมิคุ้มกันไม่ทันนะคะทำให้ร่างกายของเราทำหน้าที่ผิดปกติจากเดิมนะคะทำให้เกิดโรคตามมาเช่นโรค NCDs หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นเบาหวานนะคะ หลักๆก็มาจากการรับประทานอาหารไม่ถูกต้องค่ะโอเมก้า 6 โอเมก้า 6 ร่างกายของเรานะคะ ต้องการรับก็จริงๆก็ต้องอย่างน้อย ถ้าไม่รับมากไปร่างกายเราก็สร้างภูมิคุ้มกันโจมตีมากเกินไป เซลล์ที่จากอนุมูลอิสระโจมตีทำให้เกิดการอักเสบ เกิดอาการภูมิแพ้หรือแพ้ภูมินำไปสู่โรค NCDs อีกนะคะในที่สุดการทานโปรตีนที่ดีก็มีส่วนสำคัญนะคะ เพราะร่างกายจะนำไปสร้างคอลลาเจนโปรตีนที่ดีของเราก็คือไข่ค่ะ ของเราเป็นไข่นะคะค่ะถ้าเรากินรับประทานให้ถูกวิธีนะคะ กินโปรตีนที่ดีกินคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราพร้อมกับจะต้องกินโอเมก้าไขมันดีด้วยนะคะค่ะ และมันจะช่วยทำให้โรคที่เกิดจากหลอดเลือดเนี่ยมันลดไป เพราะว่าเราไม่เพิ่ม แต่เราลดโดยการกินโอเมก้าผลิตภัณฑ์ของริชแฮปปี้ของเรานะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ